อุ้ย ไปต่อไม่ได้แล้ว กลัวว่ากางเกงจะเปียกเหรอ ไม่ ถ้ามีแต่ฉันก็สบาย งั้นเอาแบบนี้ ถ้าฉันไปอีกฟากได้โดยกระโปรงไม่เปียก นายต้องสอนฉันเป่าขลุ่ย ไม่ตายสิ เอาอีกแล้ว ก็ได้ ถ้าเธอเปียกละ เธอจูบฉันเอาไหม ไม่มีวันหรอก คิดบ้าอะไรเนี่ย ก็เธอมั่นใจนี่ ว่าจะทำได้สำเร็จ ถ้าเธอไปถึงอีกฟากได้ ฉันจะทำขลุ่ยให้เธอโดยเฉพาะเลย ตกลง ชิบหายละ ฮะ ให้เราเป็นคนเล่นล่ะ กูว่าได้จูบแน่นอนเลย ตึกก็เอ้ย ตึกเออ ไอเวเนยแล้วให้เราแบบต้องมากระโดดเองด้วย กึกก็ก็ กึก ก็กึกเรียบร้อยฮะ อันนี้โอ้โหโคตรยาก ฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยอ้าวผลักกูอีก ไอเวน และถ้ามือขวาของท่านเป็นเหตุให้ทำบาปจงตัดทิ้งเสียถึงจะเสียอวัยวะส่วนหนึ่งไปก็ยังดีกว่า ทั้งตัวต้องตกนรก อะไรครับเนี่ย มืดมาก เสียงอะไรไม่รู้ ดูเหมือนจุดไฟแช็ก เฮ้ย เฮ้ย อะไรละเนี่ย ดูดบุหรี่เฉย
Quiet. Quiet. It's all good.
เงียบสิเงียบก่อนไม่เป็นไรนะนอนลงก่อน
It's all good.
นอนนอนนอน
Lie down, lie down.
อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น
Everything's going to be all right.
ไม่เป็นไรหรอกนะ
Otherwise you would
คุณต้องนอนลง
lie down.
เงียบด้วย
Shush.
เงียบๆไว้
It's against God's plan.
นี่ขัดกับแผน ของการพระเจ้า
You went
เธอต่อต้านพระเจ้า
against God.
Against God, not in the slightest.
ต่อต้านพระเจ้าเหรอไม่มีทาง
This is not that bad.
มันไม่ได้แย่แบบ นั้น ได้โปรดอยู่นิ่งๆสิ
Please be still.
เงียบก่อน
Quiet, please. Please.
โปรดเถอะ
Not that bad, huh?
นอน ก่อน ไม่แย่งั้นเหรอ
Will it go back?
มันจะงอกได้ไหม
<laughs> Why not? It's not like it's harder for God to work one miracle than...
ทำไมจะไม่ล่ะ เพราะมันไม่ใช่ เรื่องยากที่พระเจ้าจะสร้างอีกปาฏิหาริย์ที่นี่ปาฏิหาริย์เหรอ
You
เธอไม่ได้ เชื่อมาตั้งแต่แรก
didn't believe in it from the start. You were angry
เธอโกรธที่ ปาฏิหาริย์
that a miracle could happen to me.
จะเกิดขึ้นกับฉัน
No.
ไม่นะ
To a person
เกิดขึ้นกับคนแบบฉัน
like me.
No.
ไม่
I'm so
ผู้หญิง
dumb and jealous.
ทั้งโง่ทั้งขี้ฉา
Give me an injection.
ฉีดยาให้ฉัน
There's none left.
ไม่มีอีกแล้ว
All
ทุก อย่างจนถึงตอนนี้
this time, this wasn't just
ฉันไม่ได้ล้อ เล่น
empty talk. All this
I know.
ทุกอย่างจริงจัง
philosophy.
Rejoice, God.
เธอชอบสินะ
God doesn't talk to me
พระเจ้าไม่พูดคุยกับฉันอีกเลย
since I met you.
นับตั้งแต่ที่ฉันเจอเธอ
No.
หยุด
Leave me.
อย่ายุ่งกับฉัน
I'll be on my...
ฉันจะไปของฉันเอง
Don't.
Sorry.
อย่ามาแตะตัวฉัน โอ้โหหิ้วมือไปด้วย เป็นพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เลย ใน Home Sweet Home โอ้ยแก้ว นี่ไอ้แก้วเนี่ย โอเวน อุตส่าห์ช่วย ไอ้บ้าอุตส่าห์ช่วยนะเนี่ย แล้วตัวเรามีการทำการดูดบุหรี่ด้วยฮะ พัฒนาเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นเยอะ แล้วเราต้องไปไหนนี่ โอ้มือตื้อๆ โอ้เลื่อนฮะ น่าจะต้องไปทางนี้
For the first time since meeting Ilia,
เป็นครั้งแรกนับ ตั้งแต่พบเจอกับอิเลีย
Indika felt a stab of doubt.
อินดิก้าเต็มไปด้วยความสงสัย
What if she'd made a mistake?
ถ้าหากเธอทำพลาด
What if she had done something wrong?
ถ้าหากเธอทำผิดล่ะ
What if the Kudets wouldn't work?
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าครูเด็ดไม่ได้ ผล
Why was every step on her road to God drawing her closer to the devil?
ทำไมเธอ ถึงดึงดูด เข้าหาปีศาจ ทุกย่างก้าวที่เข้า ใกล้กับพระเจ้า
I did everything correctly.
ฉันทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว
Otherwise he would have died from sepsis.
ไม่งั้นเขาก็จะตายมาติดเชื้อ
And if he didn't?
และถ้าเขาไม่ ตายนั่นไงเขาหายดีมันคือปาฏิหาริย์
There, he's healed, a miracle! Wouldn't feel good, would it?
รู้สึกแย่ใช่ไหม ล่ะ
That means he was indeed talking to God and earned his absolution.
แสดงว่าเ ขาได้คุยกับพระเจ้า จริงๆ แล้วก็ได้รับการให้อภัย
God, please,
พระเจ้าได้โปรดเถอะ
talk to me this one time.
พูดคุยกับข้าพเจ้าด้วย
How did I go against you?
ข้าพเจ้าจะต้องต่อต้านท่านได้ยังไง ข้าพเจ้าจะต่อต้านท่านได้ ยังไง
Is it in my power to intervene in your design?
จะ แทรกแซงประสงค์ของพระองค์ได้ยังไง
Is this a part of your plan?
หรือเป็นแผนการของท่าน
Is this how it's supposed to be?
มันควรจะเป็นแบบนี้เหรอ
He will be all right.
เขาจะไม่เป็นไร
The arm will heal.
แขนเขาจะหายดี
Ilya will live.
อิเลียจะไม่ตาย หายดี ไม่ตาย เรา ต้องไปทางไหนอะ
So now I have to feel guilt for this as well?
ฉันต้องรู้สึกผิดในเรื่องนี้ด้วยเหรอ
You can see I'm trying.
ฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้ว
But he's always behind my shoulder.
แต่เขาอยู่ข้างหลังฉันเสมอ นะ
Me again.
ฉันกลับ มาแล้ว
You were driven by fear, the fear of ending up with a corpse.
และถูกขับเคลื่อนด้วยความ กลัว กลัวว่าจะต้องอยู่กับคนที่ ตาย
And back then, with the gypsy,
แต่เมื่อก่อนตอน อยู่กับชายนั่น
what was it?
มันเกิดอะไรขึ้นได้
Were you restless because of his tanned arm?
ไง เธอตื่นขึ้นกับแขนสีแทนของเขาเหรอ เอาเวน ไปไหนวะเนี่ย ต้องไปไหนฮะ อ๋อสุดที่นี่ นายดูซิตรงนี้มีอะไร เหมือนจะไม่มีอะไรเลยฮะ นัดวิ่งไปดู ประตูซ้ายประตูขวา ไปตรงนี้เปิดได้ เปิดดูสิ อึ๊บ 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 ตอนนี้เราได้ทำการทั้งจูบทั้งดูดบุหรี่ทั้งอะไรหมดแล้วเนี่ย แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะแต่เราเป็นแม่ชีอะดิไม่ธรรมชาติตรงนี้แหละ เอาเฮ้ยไฟดับ เวน อุ้ยกระตุดกระตุดโหลดผี โหลดผีแน่เลย โหลดผีแน่เลยเวน ใช้คันโยก ฮึบ ฮึบอ๋อ เป็นการ เรียกได้ว่า อ๋อเราขึ้นตรงนี้ได้อยู่แล้วไม่เป็นไรฮะเราต้องโยกขึ้นไป สงสัย ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคขึ้นไป ปีนขึ้นนี่ ปึ๊บ เอ้า กำทำไมขึ้นไม่ได้อะ ขึ้นนี่ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปีนขึ้นนี่ แล้วขึ้นนี่สวยงาม perfect อุ้ยอุ้ยกระตุดกระตุด โหลดผีแน่นอน ขึ้นไป แล้วมันเดินไปไหนแล้ววะนะอีเลียเนี่ย ไอ้บ้าคนอุตส่าห์ช่วยชีวิต ที่มันคุยกับพระเจ้าตอนแรกมันอาจจะเป็นเพราะมัน เขาเรียกว่ามันกำลังจะตาย คนกำลังจะตายเห็นภาพหลอน อะเฮือ ถูกทางไหมเนี่ยไม่ถูกป่ะ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมา แล้วก็อย่างไรต่อ ผมจะขึ้นไปข้างบนได้ยังไง เหมือนจะไปผิดทางเมื่อกี้ฮะ ขึ้นไป ปีนเป็น Assassin's Creed เลย เปิดประตู ให้มือไล่ อ้าวไม่ใช่ ดึงคันโยกขึ้นมา ดึงคันโยกขึ้นมา ปึ๊บ ประมาณนี้ คาดว่าคงจะใช้ได้ ตรงนี้เข้าไม่ได้ฮะ แล้วตรงนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไร ขึ้นไป ฮึบฮึบ ฮึบ เป็นที่เรียบร้อย เข็นลงไปเหรอ เราทำถูกไหมเนี่ย ทำถูกแล้ว แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมาอีกฮะ ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วเราก็ขึ้นทางนู้น สวยงาม ขึ้นไปสิ ขึ้นมา ปึ๊บ ขึ้น ปึ๊บ เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่หนอ จะให้ฉันต้องปีนไปอีกเมื่อไหร่ ประมาณนี้ มีคนเปิดประตูไว้
The Temple of John of Damascus,
วิหารยอนแห่งดามัสกัส ที่อยู่ในโปสเตอร์นั่น
the one from the poster, was towering over Indika.
สูงตระหง่าท่วมท้นหัวอินดิ ก้า
She was consumed by anxiety more and more.
เธอ ค่อยๆเต็มไปด้วยความวิตกกังวล
What if she was late?
ถ้ามันสายไปแล้วล่ะ
What if they realized who she was and wouldn't let her in?
ถ้าเขา ตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอ
What if she was not worthy of a miracle?
ถ้าเธอไม่คู่ควรกับปาฏิหาริย์
Maybe one needed to buy a ticket to see the miracle, and all the tickets had sold out.
บางทีอาจ จะต้องซื้อตั๋ว เพื่อไปรับรู้ถึงปาฏิหาริย์แต่ตั๋วก็ขายหมดไปแล้ว
What if her certainty in God's plan was just another delusion,
จะเป็น ยังไงถ้าแผนการ ของพระเจ้าที่เธอเชื่อเป็นภาพลวงตาไปด้วย
a temptation she so foolhardily succumbed to?
เธอยังจำนนต่อสิ่งล่อลวงอย่างง่ายดาย อะไรวะ ทำไมเราขึ้นไม่ได้ฮะ เวน ก่อนต้องไปทางนี้ แล้วเราก็มาเดินจุ่มตรงนี้ตั้งนาน โอเคครับ อุ๊ยสวัสดีครับ เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยมีคนอยู่ ไอ้บ้า สาดน้ำใส่เราเฉยเลย เฉยเลย มีใครอยู่เปล่า เข้าบ้านคนอื่นไปทั่ว เขียนโดยบาทหลวงเจราซิมอส ซัตตี้ ซัสกี้ ตามข้อกำหนดของคริสเตียน ออร์โธดอกซ์ ให้สานนิ้วมือขวาเข้าหาประสานนิ้วมือขวาเข้าหากัน เพื่อทำสัญลักษณ์ไม้กางเขน ไม่มีอะไรฮะ ทางนี้ก็ไปได้หลายทางเลย เดี๋ยวเราขอไปดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็เปิดได้เฮ้ย ไอ้เหี้ยออกเป็นบ้านติดกัน นั่ง นั่งทำไม มีคนนอนหลับอยู่ด้วยฮะ นี่เราบุกบ้านนะเนี่ย บุกบ้านยามวิกาล จู่ๆก็เปิดเข้ามา ทางนี้ ไปไม่ได้ฮะ จะต้องลงไปข้างล่างเหรอ เฮ้ยทางนี้ไปได้ ทางนี้ก็ลงได้ ไหนดูซิข้างล่างมีอะไร เป็นตู้เซฟฮะ ถ้าเรา ดันมันลงไปล่ะ ไม่ได้ฮะ อ๋อ นี่ไง แต่ผมขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่า มันไปได้หลายทางมากเลยตอนนี้ เราขอไปดูตรงนี้ก่อนฮะ แล้วเราจะกลับมาได้หรือไม่ น่าจะได้ อันนี้คืออะไร รองเท้าฟาง รองเท้าแตะ ไม่มีอะไรฮะ ไปดีกว่า เอาล็อกครับผม โอเค ชัดเจน เราต้องไปทางนั้นแหละ ไปกันเลย ลงลิฟต์ อ้าว กำลิฟต์พัง แล้วเราเดินนะถูกแล้ว ใครเขามันเปิดเพลงวะ ลองอีก เปิดซะเสียงดังจ้ะ ข้างล่างมีอะไรเอ่ย ล็อก สมุดฮะ ชีวิตของนักบุญโยนา ในช่วงปีแรกๆของการเป็นนักบวช นักบุญโยนาผู้สันโดษอาศัยอยู่กับออฟทาทัส ชายชราเจ้าเล่ห์ที่ชอบทดสอบ เพื่อนร่วมศรัทธาและทดสอบความอดทนของพวกเขา แม้กระทั่งโยนาก็ไม่มีข้อยกเว้น ในตอนเช้าออฟทาทัสจะซ่อนตัวอยู่ใต้ม้านั่ง แล้วกระโดดใส่โยนา และกรีดร้องในโรงอาหาร เขาจะตะโกนและโยนแมลงวันและเขม่าจากเตาใส่อาหารของโยนา เมื่อโยนาภาวนา ออฟทาทัส ก็ร้องเสียงแหลม และปัดหนังสือสวดมนต์ออกจากมือของโยนา และก่อนนอน ออฟทาทัสก็ยังกรีดร้องและฟาดโยนาเข้าที่ท้องด้วยคบเพลิงที่กำลังลุกไหม้ อย่างวะ ไม่มีอะไรนะฮะข้างล่าง เราต้องปีนเข้าไปอย่างเดียวตอนนี้ ปึ๊บ ใครก็เปิดเพลง ไหนดูสิ ใครเปิดเพลงกันนะ เฮ้ย โอเป็นเพลงโอเปร่า สวัสดีครับคุณตำรวจ ไม่มีอะไรฮะ ไม่สามารถทักทายหรืออะไรได้ โอเค โดนเมินอย่างเต็มพิกัด ไปครับ ไม่ถามด้วยซ้ำเข้ามาได้ไง เอิ่ม เฮ้ย อะไรเนี่ย ซาโมว่ามื้อสุดท้าย ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบมันนะ คืออะไรไม่รู้ เฮ้ย ทางนี้ไปได้ปะ เอาหัก เวรกรรม อันนี้อะไรเอ่ย ดูเหมือนว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว ต้องเป็นทางผ่านให้ลงไปทางนู้นนะ ตรงที่สะพานมันหักไป ปึ๊บ ลงอีกได้ไหม น่าจะประมาณนี้ ได้แล้วจ้า ไปกัน ปึ๊บ
Give it back.
เอาคืนมานะ มาเจออีเลียอยู่ตรงนี้ ฮะ
You read it?
ได้อ่านมันเหรอ
What happened to your hair?
เกิดอะไรขึ้นกับผมของเธอ
You don't like it?
คุณไม่ชอบเหรอ
The prioress cut it
หัวหน้าแม่ชีตัดมันอะ
as punishment.
เป็นการลงโทษ
It wasn't a big deal.
ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรอก
I burned Father Sergei's phelonion.
ฉันแค่ทำเสื้อคลุมบาทหลวงเก บาทหลวงเกไหมอะ เอาแล้ว พี่เอกเหมือนพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ใน Home Sweet Home หิ้วมือไปมา โคตรมืดมืดอีกแล้ว รอด้วยสิ มีทางหนึ่งซึ่งเราดูเหมือนถูกแต่มันสิ้นสุดลงที่ทางของความมรณาสุภาษิต คืออะไร ไหนดูสิ เราต้องไปไหนเนี่ย ตรงนี้ปีนไม่ได้ แล้วอีเลียไปไหนแล้วครับเนี่ย ดูเหมือนจะต้องเข็นนะ วิกระจกเหรอ นี่คือกระจกใช่ไหม เฮ้ย นี่มันคืออย่าง โอ้ เป็นบ้านกลับหัวฮะ เรียกเขาว่าอีหยังโอ้ย เวรกรรม เย้ย โคตรจะเวียน เวียนหัวละ ดูเหมือนว่าห้องมันจะเป็นมิติกระจกใช่ไหม น่าดูเหมือนว่า อันนี้เราต้อง ทำการให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึง อยู่ตรงนี้ปะประมาณตรงนี้ ประมาณตรงนี้ แล้วเราก็ทำการ โดดลงไป โดดลงมาแล้วแล้วก็ไปทางนู้น ไปทางนู้นนะ โดดได้ไหมไปไม่ได้เว้ยเฮ้ย โดดลงมาแล้วก็โดดลงมาทางนี้ เรียบร้อย กว่าจะมาได้ ทำไมมันสับสนวกเวียนวนวง ไปก็ผิวปากปะ เฮ้ย มานี่ได้ไงเนี่ย มายักคิว หลอนเหมือนกันนะทำไปเล่นไป พอแล้วมั้ง พอยัง โอ้ย กว่าจะออกมาได้ไอ้บ้า
Look, that's our cathedral from the poster.
ดูสิ นั่นวิหารที่เราจะไปมันอยู่ในโปสเตอร์ ไปกันเลย แล้วทำไมภาพเป็นดินน้ำมันอย่างนี้เนี่ย โอ้ ไปกันเลยครับผม พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ หิ้วมือหิ้วแขนไปที่หลัง อุ้ยตรงนี้มีอะไรขออนุญาตสำรวจนะคะ นี่เราสำรวจ ทำการจุดเทียน เรียบร้อย รอด้วยนะพี่เอกฮารุกี้ ไปกันครับ อุ้ยสูงป๊าบเอ้ย ฮึบ เออ รอด้วย
Bats's.
แบท
What?
ไงนะ
The tavern you were talking about.
ร้านเหล้าที่คุณพูดถึงไง
There it is, below.
มันอยู่ด้านล่าง
Yeah.
ได้
By the way, see the pawn shop opposite the tavern?
แล้วเห็น ลงจำนำด้านตรงข้ามมันไหม
Its owner is Naum Batz,
เจ้าของคือนอมแบท
Ephraim's brother.
น้องชายของเอฟิม
They've always hated each other,
พวกเขาเกลียดกัน
and yet depended on each other.
แต่ก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน
Naum was buying stolen stuff from the vagrants,
นอมรับซื้อของพวกคน เร่ร่อน
who would then go to Ephraim to spend the money on
แล้วพวกเขาก็ไปจ่ายร้านกับไวน์ห่วยๆและพวกอีกตัว
shitty wine and whores. And Ephraim's spoons would often end up in Naum's shop.
ช้อนของ เอฟิมมักจะอยู่ในร้านของนอม
We used to call them the batshit brothers.
เรามัก จะเรียกพวกเขาว่าพี่น้องแบด สารเลว
Why don't they like each other?
แล้วพวกเขาเกลียดกันทำไมอ่ะ
Because each of them thinks that the other brother is richer.
เพราะทั้ง คู่ต่างคิดว่าอีกฝ่ายรวยกว่า
Soon you'll be able to play a concert there again.
คุณจะได้กลับไปเล่นดนตรีที่นั่น เร็วๆนี้แน่นอน
I want to see it, yes?
ฉันอยากจะเห็นนะว่าไง ดูเหลืออยู่แขนเดียว เหลืออยู่แขนเดียวไอ้บ้าแล้วมันจะได้เล่นมันจะเล่นได้ไหมเนี่ย เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะที่จะสามารถต่อแขน แต่นวัตกรรมเดี๋ยวนี้เขาสามารถต่อแขนได้แล้วนะ บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดๆ เดี๋ยวนี้นี่สามารถต่อแขนต่อนิ้วได้ด้วย แต่แขนนี่ผมไม่รู้อะแต่ต่อนิ้วน่าจะต่อได้มั้ง เอาล่ะเดินตามพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ไป เราจะพาพี่เอกไปต่อแขนกัน
Shit, it's not finished.
บ้าจริงมันยังไม่เสร็จเลย อะไรอะ อะไรยังไม่เสร็จฮะ อะไรอะโตกบาลเหรอ
Down!
ลง
Up!
อ๋อเราต้องลงไปเหรอ
Get me down!
โอเค พาฉันลงไป
Down!
ลง ออกไปทางนู้นนะ เก็บก่อน ชึบชึบชึบ เรียบร้อย
See.
ขอดูก่อน อะไรอะ อ๋อ คีบสะพาน ไอ้บ้า <laughs> ใครด่าวะ ไอ้นี่มันด่าเราอะ แป๊บนึงนะ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ต่อสะพานกันอย่างนี้เลย เวรกรรม ปึ๊บหมุนมาทางขวา แล้วก็วางพาดช่องไปเลย เอาเรื่องจัดๆบอกเลย
Up!
ก็จะผ่านได้แม่ ยากเย็นซะเหลือเกินดูหน้าด้วย ดูหน้าด้วยว่าเล่นด้วยไหม ไป ไปกันเถอะพี่เอกครับล็อกเกอร์ ไปครับ อย่ามัวรีรอ เราต้องรีบไปที่ คูเดต ปึ๊บ โดดลงมา แล้วก็ทางนี้ ปึ๊บเรียบร้อย ทำไมแต่ละอย่างมันใหญ่อย่างเลยอะ ทั้งระคงระฆังคนมันสร้างได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
Wait! Can we do that?
เราทำแบบนี้ได้เหรอ เอาปีน